สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องนักลงทุนจิ๋ว Little Investor กันอีกเช่นเคย วันปีใหม่ก็เพิ่งผ่านกันมาไม่นานนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะมีเป้าหมายที่ตั้งกันไว้บ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพหรือว่าเป้าหมายการใช้ชีวิต แล้วเพื่อนๆเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายทางการเงินไว้ด้วยหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงิน การออมเงิน หรือว่าเป้าหมายการลงทุน หรือว่าการทำธุรกิจ ถ้าหากคนที่มีเป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าห่วงครับ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ตั้งเป้าว่าจะเก็บเงินออม แต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะสิ ว่าเราจะเก็บเพื่ออะไร เก็บเอาไปทำอะไร ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยทำได้แป๊บๆมันก็เบื่อแล้วครับทำต่อไม่ไหว วันนี้เราก็เลยมากันกับคอนเทนต์ตั้งเป้าออมเงินสู่ความมั่งคั่ง ก่อนเข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรากันด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยล่ะ มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า การที่เราอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราก็คงจะต้องตั้งเป้าหมายกันไว้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะตั้งเป้าหมายแบบดาดๆไปเลยเนี่ย มันก็คงจะไม่ค่อยมีแรงจูงใจใช่ไหม หรือว่าเราเนี่ยทำได้แป๊บๆเราก็จะเบื่อ สรุปเราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกลายเป็นไม่ทำนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยหากเรามีเป้าหมายในการที่จะทำอะไรสักอย่าง หรือว่าจะเก็บเงินเนี่ย เราควรจะตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็เพิ่มคำอธิบายเข้าไปอีกนิดหน่อยครับ ก็สามารถทำให้การเก็บเงินของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง เช่น หากเราอยากเก็บเงิน เราก็ตั้งเป้าด้วยว่าเราจะเก็บเงินปีนี้ให้ได้ ห้าหมื่น บาท ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เพราะว่าเรามีเป้าหมายแล้วก็คือปีเนี้ยเราจะเก็บเงินให้ได้ ห้าหมื่น บาทนั่นเอง เราก็มีหน้าที่ที่ทำให้ถึงเป้าครับ หรือว่าเราจะทำตารางมาแบบง่ายๆโง่ๆเลยก็ได้ครับ เช่นเราเขียนลงโน้ตในมือถือก็ได้ว่า ศูนย์ทับห้าหมื่น ถ้าเราเก็บเงินเข้าไปปุ๊บเราก็ค่อยบวกเพิ่มไปในเลขศูนย์ข้างหน้าครับ อย่างเช่นวันนี้เราเก็บไปหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยทับห้าหมื่น นั่นเอง แต่วิธีการเก็บแบบเนี้ยมันก็อาจจะดูสเปะสปะครับ ตรงที่เราอ่ะเก็บเท่าไหร่ก็ได้ เก็บตอนไหนก็ได้ พอทีเนี้ยพอทำไปเรื่อยๆเราก็อาจจะเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้วันนี้ขอทำหนึ่งเอาเงินไปทำแบบนู้นเอาเงินไปทำแบบนี้ก่อน สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เก็บเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้งให้มันมีกิมมิคเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ เช่นปีเนี้ยเรามีเป้าหมายการเก็บเงิน ห้าหมื่น บาท โดยที่เราจะเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทนั่นเอง ก็คือถ้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท คูณ สามร้อยหกสิบห้า วันก็จะได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทครับซึ่งถ้าสมมติว่าไอ้ตัว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทเนี่ยครับก็จะเป็นเงินขั้นต่ำนั่นเอง มันหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเก็บมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท ในเดือนแรกๆเนี่ยเดือนหลังๆเราก็จะเก็บน้อยลงครับ เหตุผลหนึ่งที่เราตั้งเป้าหมายเป็นรายวันเนี่ยก็เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยทำบ่อยๆทุกวันครับ มันจะเกิดเป็นความสม่ำเสมอจนติดเป็นนิสัยนั่นเอง และก็จะทำให้มีโอกาสเก็บเงินให้ถึงเป้าได้มากขึ้นด้วยนั่นเอง และถ้าหากเราคิดว่าการเก็บเงินเฉยๆเนี่ยมันยังสร้างแรงจูงใจให้เราไม่พออีกแล้วก็เราก็แค่สร้างแรงจูงใจเพิ่มให้มันอีกครับ เช่นเราจะเก็บเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้ได้ภายในปีนี้เพื่อที่จะเอาไปเที่ยวในช่วงสิ้นปีและกินมันให้อิ่มหนำสำราญเบิกบานใจไปเลย หรือว่าจะเก็บไปเพื่อซื้อของที่อยากได้ก็ได้ พอเรามีแรงจูงใจปุ๊บว่าเราเนี่ยเก็บเงินไปเพื่ออะไร มันก็จะทำให้ตัวเรา active มากขึ้นนั่นเองครับ หรือว่าเราอาจจะเก็บเงินตัวเนี้ยเพื่อที่จะไปเริ่มทำธุรกิจ หรือว่าไปลงทุนเนี่ย มันก็จะเป็นแรงจูงใจให้เราได้อีกเช่นกันครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องอาศัยความมุ่งมั่นและความตั้งใจของตัวเราเองด้วย เห็นไหมครับว่าพอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีแรงจูงใจที่มี Impact ต่อชีวิตแล้วเนี่ย บวกกับความแน่วแน่ตั้งใจของเราอีก ยังไงเนี่ยเราก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางเราด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยล่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนถ้ามีการเก็บเงินหรือว่าแรงจูงใจในการทำเป้าหมายยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ